ก่อนรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Fee First สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาดูฟีเจอร์ใหม่ของธนาคารทหารไทยธนชาติหรือ ttb ตอนนี้ทาง ttb ได้เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า e-passbook หรือฟีเจอร์ขอออกหน้าสมุดบัญชีหรือหน้า book bank แบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากของ ttb สามารถที่จะขอออกหน้าสมุดบัญชีแบบออนไลน์ ผ่านแอป ttb touch ได้ เพื่อนำไปใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้เหมือนหน้าสมุดบัญชีจริง วิธีการขอออกหน้าสมุดบัญชีแบบอิเล็กทรอนิกส์ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆอัปเดตแอป ttb touch ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ จากนั้นเปิดแอป ttb touch แล้วล็อกอินเข้าใช้งานแอป แตะไปที่เมนูหน้าหลัก ในขั้นตอนถัดไปให้เรากดเลือกบัญชีที่ต้องการขอออกหน้า Book Bank จากนั้นแตะไปที่เมนูรายละเอียด แล้วเลือกเมนูหน้าสมุดบัญชี ระบบก็จะทำการแสดงหน้าสมุดบัญชีของเรา ตรงเมนูด้านบนเราสามารถเลือกได้ว่าต้องการบันทึกภาพเก็บไว้ในตัวเครื่อง บันทึกเป็นไฟล์ PDF แชร์ไปยังแอป Line หรือจะแชร์ไปยังช่องทางอื่นๆ ตรงนี้เราก็เลือกตามความต้องการได้เลย ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ